มาเด้อพี่น้อง ไก่เขย่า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 ไก่เขย่านะคะพี่น้องไก่ทรงเครื่องค่ะแซ่บหลายๆนะคะ แม่ครัวลงมือเองทุกวันเลยค่ะ นี่นะคะ แซ่บบอแซ่บบอ แซ่บหลายๆจ้า แซ่บแซ่บนะคะ ชิมดูแล้วเด้อ แซ่บดีเลยค่ะ แซ่บจ้า ยัง ไม่ได้ใส่ใบกะเพรานะคะแล้วก็ จะ ย่างหมูอีกอย่างหนึ่งนะคะ ย่างหมูให้ลูกสาวคนเล็กนะคะ ลูกสาว คนเล็กลูกสาวคนโตเขาก็ทานกันสองคนนะคะทาน ทำ หมูย่างด้วยนะคะ นี่นะ สองคนก็พอดีเนาะ สองคน สองคนนะคะสามชิ้น สามชิ้นก็จะพอดีเลยเนาะ สามชิ้นนะคะอันนั้นก็กำลังเดือดพับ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 เลยนะคะ กำลังเดือดกำลัง อันนี้เลยเนาะ นี่นะคะ อย่างสีเดือดนั่นกำลังเดือดพับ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 เลยนะคะ แซ่บหลายๆหลายๆ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มากินนำกันได้จ้า